เอางี้ถ้า
อ่ะใครจะต่อใครจะต่อ
พี่พัชชาแล้วกันถ้าอย่างนั้น นะคะ
ห่างกันมากเลย
พี่พัชชาประทับใจอะไรตอนอยู่ในบ้านบ้างคะ
ประทับใจอะไรเหรอคะ ประทับใจคือ การแข่ง AF เนี่ยมันคือการประกวดความสามารถทางด้านเต้นเล่นร้อง 3 อย่าง
อืม ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่ามันมีอย่างที่ 4 คือประกวดกินมาราธอน
อ๋อ
ตอนอยู่ในบ้านนะเนาะ
หรือว่าเราเข้าใจไปทางนั้นคนเดียว
น่าจะเป็นพี่คนเดียวนะคะเพราะว่าพี่ความเปลี่ยนแปลงนี่ชัดเจนมากเลย
ว้า
นะคะ
นี่รู้ไหมว่าเข้าไปในบ้านอะเอว25 ออกมาเอว31
อืม โอ้โห เรียกว่าเลี้ยงดีกินดีอยู่ดีนะคะพี่กินอะไรอะคะพี่
เฮ้ยทางเราก็นึกว่าถ้าสมมติว่าเรากินเยอะๆเราจะได้อยู่ในบ้านนานๆเข้าใจผิดมาโดยตลอด
อ๋อ
แต่ว่าอยู่นานจริงนะ
ใช่เข้าไปปุ๊บตีสองตีสองไม่นอนกดไมโครเวฟตึ๊ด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 
อยู่นานจริง เออ
ทั้งวันทั้งคืนไอเราคนอื่นเขาก็ซ้อมกันแล้ว
เวฟข้าวกิน
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งเวลาเราแบบเจ็บๆคอเนาะ
กด
work นะ
ดีดีแล้วดิฉันอิจฉามาดิฉันดูมาหลายรุ่น
อืม ค่ะ
ไหนรุ่นไหนมีเซเว่นในบ้าน
ดิฉันค่ะ
มีเซเว่นแต่ว่าไม่มี
กดนะ
มี
Slurpee
เริ่มแต่สี่เริ่มแต่สี่
มีสลับปี้นะ
เขามีเซเว่นกันในบ้านด้วยเหรอ
ของพี่เป็นโชห่วยใช่ไหม
พี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นรุ่นนั้น
ทองม้วนทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องใช้เวลานึกนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะนึกค่ะ
เขาไม่ได้กินขนุนอบแห้งกันเหรอ
นี่คิดไปถึงมะม่วงกวน
โถโถโถ
ข้าวเหนียวทุเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ฝั่งรุ่นใหม่เขาเป็นเซเว่นอิจฉามากดิฉันอยากกด
ค่ะ
Slurpee จานบินกินกับเขาบ้าง
ครับ
แต่ทุกวันนี้กดได้นะคะทั่วไปหมดเลยค่ะ
ทุกวันนี้กดได้ ใช่ค่ะคุ้มมากแต่อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่เคยกินอาหารที่ดีๆขนาดเนี้ยอาหารแช่ของแช่แข็งอะไรแต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าดูแลพัชชาต่อก็จะดีนะคะเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้นะคะ
นะคะ อืม
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งเซเว่นและซีพีนะคะ
โอ้โหสุดยอด ครับ
Thank you thank you
เรียกว่าดูแลดีขอบคุณไปด้วยแล้วกันนะคะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
คนต่อไปดีกว่าคุณตี
ครับผม อ่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าคนนี้ อะไรยังไงคะ
เขาอาจจะไม่ได้เรียกเรียงรุ่นก็ได้แก
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่เรียงรุ่นเหรอคะ เรียงปะ
เรียกตัว
แล้วแต่เลยเอาที่ซาร่าสบายใจ
ไม่อันนี้เป็นตัวแทน
ตัวแทน
เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์แล้วกัน
เอาน้องเนสดีกว่า
ครับ
น้องเนสเหรอคะ
น้องเนสดีกว่า ตอนอยู่ในบ้านประทับพูดอย่างไรมีท่า
เมื่อกี้พี่พัชใช่ไหมคะเขาประทับใจเรื่องการกินไปแล้วของเนสตอนอยู่ในบ้านนะคะเนสมีคนดูแลดีมาก
ยังไงคะ
รุ่นหรือเปล่า
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้น
ป้ายสีน้ำเงินนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่คือ เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนเพราะว่าดูแลดีหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายเขาอยู่ในบ้านอ่ะทุกคนไม่สบายมีไม่สบาย
ไม่สบายบ่อยเพราะว่าอากาศหนาวไงเนาะ
เนทก็ไม่ค่อยสบายค่ะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าเนท
ยังไงคะ
มีประกันที่ดีมาก เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
สุดยอดครับผมเมืองไทยประกันชีวิต
ใช่ต้องขอบคุณมากๆเวลาหนาวๆ
ทำไมคะ
มากอด หายหนาวค่ะ
บอกเลยว่านะดูแลดี
ดีมาก
ทั้งชีวิตเราเลย
ใช่
ประกันชีวิตเรารวมไปถึงดิ
อย่าลืมไปสมัครนะคะ
ฉันชอบอันนี้มากใครที่เป็นสมัครเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ได้ที่จอดรถฟรีนะคะคุณตามห้างต่างๆนะคะคุณคะ
โอ้โห
สมัครกันเลยดูแลดีทั่วถึง
โอ้โหคุ้มมาก
ดีมากๆเลยค่ะ
ตลอดเวลานะคะ
คุ้มจริงๆนะยังไง
ค่ะ
จริงๆ
เนสอย่าลืมชวนไปสมัครด้วยแล้วกัน
ถ้าจะดีเนาะ
ค่ะพี่ตี
ชอบตรงนั้นชอบ
พี่ตีก็ชวนพี่แพงไปสมัครด้วยสิครับ
ปอ พี่ปอ
แหมไอปอ อย่าให้แซวนะ ความลับเยอะนะเองอ่ะ
มึงพลังของเราอ่ะมีเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปอก็พูดขึ้นมาแล้ว
เอาต่อไป
ตามปอบ้างดีกว่าถามปอบ้างดีกว่า
คุณปอคะดิฉันอยากจะรู้ตอนออกจากบ้านดีกว่า
ครับ
ออกจากบ้านมาชีวิตคุณเปลี่ยนอะไรยังไงอะไรบ้างคะ
โอ้ยอย่างแรกเลยนะครับผม
ค่ะ
หน้านะครับผม
หนังหน้าใช่ไหมคะ
จากเหมือนแบบเด็กแว้นนะครับ
ดีขึ้น
เป็นยังไงคะ
ผม
เอาแล้วตอนนี้คุณคิดว่ายังไม่เหมือนเด็กแว้นเหรอ
ตอนนี้
เอาเนท
ตอนนี้ก็ยังเหมือนอยู่
อ้าวทะเลาะกันนะคะจุดนี้
ไม่คือชีวิตดีมากคือ
ยังไงคะ
เรามีที่อยู่ดีๆจากแมกโนเลียครับผม
สุดยอดสุดยอด
มีคอนโดมิเนียมนะครับใช่ไหมพี่ต้น
ใช่คอนโดเดียวกันอันนี้เฉพาะ The Winner เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น Wisdom คอนโดมิเนียมซึ่ง
แล้วยังไงคะ
คือผมจะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าภาพบรรยากาศเป็นไง
ค่ะ มี VTR มาฝากกันตรงนี้ไปดูเลยค่ะ
อ๋อมีบรรยากาศนะครับไปดูกันเลยครับ